โอเค มาซื้อน้ำมะม่วงปั่น น้ำมะม่วงปั่นที่เป็นมะม่วงแท้ๆ เขาบอกเป็นมะม่วงแท้ๆ แล้วเราก็สามารถเลือกความหวานได้ด้วย อันนี้สั่งน้ำมะม่วงปั่นเสิร์ฟพร้อมเนื้อมะม่วง ร้านชื่อว่า OMG Oh Mango เดี๋ยวเราจะชิมแล้วนะ เขาใช้มะม่วงสุกแท้ๆเลยอะแล้วเขาก็ใส่ไซรัปนิดหน่อย มีความรู้สึกว่ามันหอมมะม่วงมากเลย หอมมะม่วงสุกมากเลยอะอร่อยมากอะร้านเนี้ยแนะนำให้มาลองชิมดู อยู่ตรงเมโทรมอลล์ออกมาจากเซ็นทรัลพระราม 9อะมาทางรถไฟฟ้า เดินตรงมานิดหน่อยอยู่ซ้ายมือ แล้วก็เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย ก็จะเจอร้านนี้ ร้านเนี้ยคนที่แนะนำเราก็คือคุณเอฟที่เดินถอยหลังได้ เขาเป็นคนแนะนำบอกว่ามะม่วงปั่นอร่อยมาก แนะนำให้มาลอง วันนี้คุณเอฟมีร้านพิซซ่ามาแนะนำอยู่ที่เมโทรมอลล์ร้านนี้ชื่ออะไรนะ Pizza Master
Pizza Master คือไม่ผมมากินรอบหนึ่งแล้วไง
อืม
คือแบบว่ากินมาคือตอนแรกกะว่าแบบร้านมันเงียบซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนั่งคงจะนั่งได้นานดีปรากฏมันก็ตกใจว่าแม่งอร่อยโคตรหรือจะถูกปากผมอย่างเดียวก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมต้องลองฮะ
เออต้องลอง เดี๋ยวต้องลองชิมดู
เดี๋ยวลองให้คุณก้าวชิมนะฮะ
เออ พิซซ่า พิซซ่ามังสวิรัติวันนี้กินเป็นมังสวิรัติเพราะว่าวันนี้ทานมังสวิรัติ
ถือศีล
เดี๋ยวเราชิมดีกว่า
นะครับยกขึ้นปุ๊บแล้วก็ถอยออกมา
เดี๋ยวดิฉันจะชิมแล้วนะคะ ถ้าทางจะร้อนมากอ่ะ เนี่ยแค่จับเนี่ยก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย พิซซ่ามีก้านนะคะ
พูดพิซซ่ามีก้านเสร็จแล้วก็กัดเลยนะฮะ จะไม่โอ้โห
<laughs> มีพูดด้วย อืม อร่อยดีนะ
เพราะว่าพิซซ่ามันร้อนชีสมันก็เลยยืดขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
มันรู้สึกอยากจะช่วยมาก <laughs> เอากรรไกรเลย
แบบว่าติดเปาะหน้าไปเลยนะฮะ
นี่คือคนหวังดีเหรอคะ
ช่วยมา
อร่อยดีอ่ะ
คือทำหน้า
มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้กินมังอยู่เปล่า <laughs> เอ๊ะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันมังจริงเปล่าเนี่ย
บอกแล้วก็ผมมานั่งกินแล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยอร่อยว่ะ
เออ มันอร่อยนะ แต่ต้องกินตอนอย่างเงี้ยเนาะ ร้อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเย็นกว่านี้ไม่รู้มันจะอร่อยอย่างงี้หรือเปล่า ก็อยากจะใส่ซอสก็ใส่นะ อร่อยอร่อย มาเที่ยวเมโทรมอลล์เนี่ยนะ ก็มาแวะซื้อเขาซะหน่อย คือไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างงี้
กันนะ
แต่ว่ารู้สึกมันอร่อยดี แล้วก็มันแบบเล็กๆอ่ะ ทานง่ายๆ อ่ะโอเคเนาะ ไปกินก่อนละ อันนี้เป็นไฮไลท์ของพิซซ่า
พิซซ่ามือถือ
มือถือ ซึ่งณจุดนี้เนี่ย <laughs> ช่วยส่องดูข้างในว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน มันคือชีสนะคะ ที่มันเยิ้มอยู่ในนี้เดี๋ยวดิฉันนะคะ จะนะคะใส่ซอสนะคะ นิดนึงนะคะ ณจุดนี้นะคะดิฉันนะคะ
จริงๆแล้วอยากกินจะแย่
กินนะคะ
เคยบอกว่าพี่ก้าวได้เป็นคนที่กิน
อร่อยนะคะเดี๋ยวขอใส่ซอสอีกนิดนึงนะคะ
เขาจะมีการแบบ apply อะไรเงี้ย
นะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นไฮไลท์ที่เราไม่แบ่งใครแล้วนะคะ
เราก็ต้องนั่งมองมันกินนะเนี่ย
กระดกเลยนะคะ อร่อย
ใส่ถาดคุณเบน
ไปเอามาอีกถาด
เอาเฉพาะกลวยมาสี่กลวย
กรวย